ครับผมสวัสดีช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมสำหรับใครที่เข้าซื้อ สองพันสามสิบ FLOKI ไปนะครับผม เหรียญที่ดูทรงว่ามีโอกาสเติบโตนะกลายเป็นเหรียญที่แหกตาชาวบ้านนะครับผมแล้วก็ทิ้งโปรเจกต์ไปเรื่อยๆอย่างนั้นนะครับผม เป็นอะไรที่ผมรู้สึกเศร้าใจไม่น้อยนะครับผมใน โปรเจกต์ที่ผมได้ดูนะ หากเรามองในภาพรวมนะครับผมแล้วก็มีคนเตือนแล้วนะไอตัวนี้เพิ่งจะมาเตือนในหกวันก่อนนะครับผมซึ่งผมไม่ได้ไม่ได้เช็คนะ เราได้เห็นแล้วว่า ความเติบโตของมันเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงของ holder นะครับผมแล้วก็เขาได้เคลื่อนย้ายเหรียญนะแล้วก็ล็อกเหรียญไว้นะครับผม มีการแจ้งเตือน pump and dump นะครับผมช่วงเวลาหนึ่งนะซึ่งพอเห็นแล้วน่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับผม จากกราฟที่เกิดขึ้นนะ มีการปั๊มขึ้นนะครับผม ถ้าหากเราดู day trade ในช่วงเวลานะมีการ pump and dump เกิดขึ้นในเจ็ดวันที่ผ่านมามีการปั๊มขึ้นนะครับผมแต่ตัวนี้ยังไม่อัปเดตเพียงพอนะถ้าคุณอยากจะดูอัปเดตจริงๆไปดูใน CoinGecko นะครับผมมันจะอัปเดตกว่านี้นะครับ เราจะได้เห็นส่วนช่วงเวลาของการปั๊มขึ้นมานะของเหรียญนะครับซึ่งไม่ปกตินะการปั๊มอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องปกตินะครับผม หลายๆคนบอกว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับไม่ปกตินะฮะแล้วก็ สิ่งสำคัญนะครับผมเปอร์เซ็นต์ในการเพิ่มขึ้นของมันนะสองเอ่อสิบสี่วันนี้แบบเป็นล้านเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยนะไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับผม ใครที่เข้าซื้อไว้นะครับผมเตรียมตัวรับแรงกระแทกอย่างหนักเลยนะเพราะว่ารู้สึกเหรียญนี้จะกลายเป็น scam ไปแล้วนะครับผมแล้วก็ เป็นข้อเสียหลักๆอย่างหนึ่งนะของเหรียญโทเค็นเกิดใหม่ในปัจจุบันนี้นะครับผมแม้จะเป็นโปรเจกต์ที่ดูน่าเล่นขนาดไหนก็ตามนะครับผมแต่ สุดท้ายแล้วบางโปรเจกต์ก็เป็นโปรเจกต์ scam นะซึ่งเป็นโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งที่ scam นะครับผมยังไงก็ระมัดระวังไว้ด้วยนะครับผมอย่างน้อยที่สุดก็คือ ถ้าคุณซื้อไปแล้วนะครับผมเวลานี้เผาเหรียญทิ้งซะนะครับผม โคตรเซ็งเลยตัวนี้ผมก็ซื้อไปเหมือนกันนะฮะ แม้เราจะตรวจสอบหลายๆจุดนะเราก็ยังพลาดได้นะครับ เหรียญมันถูกล็อกในบุนดรานะ ซึ่งผมมองว่า ถ้ามัน liquidity ในบุนดราเนี่ยบางที ในวันที่ เก้า มกราคม สองพันยี่สิบสอง นะครับผม อีกสิบหกวันต่อจากนี้นะมันถึงจะปล่อยออกมานะแล้วราคาเหรียญคงจะไม่เหลือนะครับผม เราก็มาดูกันนะครับว่าสุดท้ายราคาเหรียญมันจะ เละเทะขนาดไหนนะครับ เศร้าจ้ะ ติดคำเตือนเลยครับผมว่า โปรเจกต์นี้คงเป็นโปรเจกต์ที่ scam ไปเรียบร้อยแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับผมป้อมนะครับผมสวัสดีครับ